ต้นหอมผักชีแล้วก็ผักชีใบเลื่อยครับใส่เลย ครับ เหมาะเลย นะครับไปจัดจานกันดีกว่า สวัสดีครับมาปะกับพ่อขวัญวันนี้ก็ ลาบสไบนางครับ มาเนี้ยกันเลย มาเนี้ยกันเลยครับ แล้วก็ใส่พริกเลย มักเผ็ดครับนี่ ผงนัวครับ น้ำปลาครับ ใส่นะครับเค็ม ผมก็จะใส่ น้ำปลาห้าครับน้อยหนึ่ง ความนัวครับ คนครับ มะนาวครับตามมาเลย สองนะครับ คนของกำครับ ครับสไบนางเลย ใส่ ง่ายๆครับ ข้าวคั่วครับแล้วแต่ชอบครับ หอมแดงครับนี่ กลก่อนครับ จิ้มครับ อืม พอแล้วครับ ใบมะกรูดครับ ต้นหอมผักชีแล้วก็ผักชีใบเลื่อยครับใส่เลย ครับ เหมาะเลย นะครับไปจัดจานกันดีกว่า ลาบสไบนางมากินกันเด้อครับผม สวัสดีครับมากินลาบสไบนางครับเหมาะๆเลย ครับข้าวเหนียวอุ่นร้อนๆนี่ ใส่เลยครับ อืม อืมกรอบมากเลย อืม จำนำเลย อืม เหมาะครับ ครับชิ้นใหญ่ๆเลย ครับ อืม เลือดเลย ใครชอบผมก็ใช้ดีเลยนะครับ อืม เหมาะ เมนูนี้เด็ดนะครับ แกมกับเหมาะครับ กับข้าวก็เยี่ยมเลย อืมเหมาะครับ ได้เลย โอ้จำน้ำ น้ำลาบกระเหมาะครับ นี่ นี่แหละครับ ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับผม